โจทย์ข้อต่อไปนะครับก็นำมาจากข้อสอบแข่งขันระดับประถมศึกษา EMIC สองพันแปด นะฮะ อาจจะมองว่าอ๋อนี่ก็แค่ข้อสอบระดับประถมศึกษา เดี๋ยวเราดูโจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์เขาบอกแบบนี้ครับจำนวนนับหกหลัก A B C A B C มีตัวประกอบที่เป็นบวกสิบหกจำนวน จำนวนนี้นะจำนวนนับหกหลักนะมีตัวประกอบที่เป็นบวกสิบหกจำนวน จงหาค่าต่ำสุดของจำนวนหกหลักดังกล่าวนะครับ โอเค โจทย์ข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้านักเรียนเดาสุ่ม ค่อยๆสุ่มไปเดี๋ยวก็เจอนะครับเนื่องจากโจทย์ต้องการหาค่าต่ำสุดของจำนวนหกหลักนะครับแน่นอนครับตัว A เนี่ย เป็นใครก็เดาว่าหนึ่งก่อนนะฮะ เนื่องจากโจทย์ต้องการหาค่าต่ำสุดใช่ไหมครับก็เดาเลยครับว่า B กับ C อ่าก็ให้เป็นศูนย์นะนะฮะ เพราะฉะนั้นพอมาเจอ A B C สามตัวหลังก็แน่นอนมันก็ต้องเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งแสนหนึ่งร้อยแล้วก็เราไปแยกตัวประกอบดูสิครับแล้วก็ลองเช็คดูสิครับว่ามีตัวประกอบที่เป็นบวกสิบหกจำนวนหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ตอบ ถ้าไม่ใช่ก็เราขยับดูนะครับขยับยังไงก็ A B C อันนี้ A B C เราแทนด้วยเราเดาไปว่าเราสุ่มไปว่าเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆขยับเพราะว่าโจทย์ต้องการหาค่าต่ำสุดนะครับก็ขยับเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง A B C เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะเพราะฉะนั้น A B C ที่อยู่ สามหลักสุดท้ายก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งด้วย แล้วก็เราแยกตัวประกอบดูครับแล้วก็ลองเช็คดูครับว่ามีตัวประกอบที่เป็นบวกสิบหกจำนวนหรือเปล่า ก็ทำไปจนกระทั่งเจอ ถ้าคนออกข้อสอบใจดีหน่อยก็อาจจะทำไม่กี่ตัวก็เจอนะครับแต่ถ้าคนออกข้อสอบต้องการที่จะ เช็คว่าเออคนที่ทำข้อนี้ได้เป็นเพราะมี ทักษะการคิดทางคณิตศาสตร์หรือว่าแค่สุ่มเลขเก่งคำนวณเก่งแยกตัวประกอบเก่งแค่นั้นถ้าเขาต้องการแยกแยะเด็กสองกลุ่มนี้ออกจากกันวิธีนี้ อาจจะไม่ work นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องใช้วิธีที่ ต้องใช้การคิดที่ถูกต้องต้องที่ถูกต้องตามหลักการคณิตศาสตร์นะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับ A B C A B C อันนี้นะครับเป็นจำนวนหกหลักใช่ไหมครับ เรา เขียนแยกออกมา แบบคร่าวๆนะก็จะได้ว่าไอ้เจ้า A B C ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามองว่าเป็นจำนวนสามหลักมันก็มีค่าเท่ากับ A B C นั่นแหละครับ แต่ A B C ตัวนี้อ่ะทุกคนเรียนค่าประจำหลักมาแล้วนะ A B C ตัวนี้ไม่ได้มีค่าเท่ากับ A ร้อย B สิบ C A B C ตัวนี้มีค่าเท่ากับ A ร้อย B สิบ C คูณ หนึ่งพัน ครับ นะคราวนี้แหละเราก็ดึง จำนวนสามหลัก A B C นี้ออก แล้วก็เออไอตัวนี้นะไม่มีเขียนอะไรแต่ทุกคนต้องรู้ว่ามันคูณหนึ่งอยู่นะนะเพราะฉะนั้น เวลาดึง A B C ออกไปเนี่ยครับ หนึ่งพัน กับหนึ่งตัวนี้ก็ต้องนำมาบวกกันนะบวกกันก็ได้ หนึ่งพันเอ็ด นะครับ คราวนี้ครับเราก็ลองแยกตัวประกอบของ หนึ่งพันเอ็ด ดูนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ลองแยกตัวประกอบของ หนึ่งพันเอ็ด ดูนะครับจริงๆจำนวน หนึ่งพันเอ็ด เนี่ยก็เป็นจำนวนที่เขาเรียกว่าเป็นจำนวนที่เจอบ่อยนะคนออกข้อสอบเขาชอบนำมาออกข้อสอบนะครับ ทีนี้ใครแยกได้ลองแยกดูนะครับ สองไม่ใช่ตัวประกอบของ หนึ่งพันเอ็ด แน่ๆสามก็ไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าสองไม่ใช่เพราะว่าเป็นจำนวนคี่นะสามก็ไม่ใช่เพราะหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งมันได้สอง สามไปหารสองไม่ลงตัวนะครับ ห้าก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ไม่ได้ลงท้ายด้วยห้านั้นตัวที่น่าลองก็คือเจ็ดนะครับ ถึงตรงนี้น่าจะได้น่าจะแยกตัวประกอบกันเสร็จแล้วนะครับ มีเจ็ดแน่นอนครับ พอแยกตัวอีกตัวหนึ่งที่ได้ก็คือ สิบเอ็ดวิธีการดูง่ายๆนะครับ ก็คือ เราก็ดูหลักหน่วยนะครับนี่หลักหน่วย แล้วก็ข้ามไปดูหลักร้อยนะครับบวกกันหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับทีนี้ก็มาดูหลักสิบ แล้วก็ดูหลักพันดูข้ามกันแบบนี้ครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งจับมาลบกันต้องจับมาลบกันนะได้ศูนย์นะครับ สิบเอ็ดไปหารศูนย์ลงตัวครับเพราะฉะนั้น หนึ่งพันเอ็ด ก็หารด้วยสิบเอ็ดลงตัวนะครับแล้วที่มาของไอ้เทคนิคแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ต้องต้องไปศึกษาเรื่องของ congruent modulo นะฮะโอเคแต่ไม่เป็นไรเราก็หยิบไปใช้งานก่อนก็ได้โอเคก็หารด้วยสิบเอ็ดลงตัวก็แน่นอนก็มีสิบเอ็ดนะครับก็ ถ้าใครแยกตัวประกอบ ก็น่าจะได้แล้วนะครับแยกตัวประกอบได้เป็นเจ็ดคูณสิบเอ็ดคูณสิบสามนะครับโอเคครับ การนับดูว่า จำนวนเต็มหรือว่าจำนวนนับที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยมีตัวประกอบที่เป็นบวก กี่จำนวน มันก็มี สูตรในการดูอีกเหมือนกันนะครับก็ขอพูดถึงแต่สูตร การพิสูจน์เดี๋ยวก็ต้องไปเรียน combinatorics เรื่องของการนับจำนวนวิธีก่อนนะครับหรือว่าเรียนทฤษฎีจำนวนก่อนนิดนึงนะถึงจะ สามารถอธิบายที่มาของสูตรได้ณจังหวะนี้เราก็หยิบไปใช้ก่อนนะครับโอเคครับการนับดูว่าจำนวนนับที่โจทย์กำหนดให้มีตัวประกอบที่เป็นบวกกี่จำนวนนั้นเราก็สามารถทำได้แบบนี้ครับเราก็แยกตัวประกอบโจทย์ให้จำนวนอะไรมาสมมติแยกตัวประกอบได้เป็น สองยกกำลังห้าคูณสามยกกำลังสี่ คูณเจ็ดยกกำลังสองแบบเนี้ย ถามว่าจำนวนให้มีตัวประกอบที่เป็นบวกกี่จำนวน เราก็นำไอ้เชี้ยมังอันครับไปบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หกจดไว้ สี่บวกหนึ่งได้ห้าจดไว้ สองบวกหนึ่งได้สามนี่ ก็จับมาคูณกันครับ <laughs> อ่าก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับสามสิบคูณสาม สามสิบคูณสามก็ได้เก้าสิบจำนวนนะถ้าแบบนี้โอเคพอจะ รู้วิธีนับ ตัวประกอบที่เป็นบวกกันนะครับอพอถึงตรงนี้นะครับสิบสามเฉยๆนี่คือสิบสามยกกำลังหนึ่ง นี่สิบเอ็ดเฉยๆก็สิบเอ็ดกำลังหนึ่ง เจ็ดเฉยๆก็คือเจ็ดยกกำลังหนึ่งนะครับ นำไม่เชี้ยมองเอาแค่นี้ก่อนนะอย่าไม่ต้องไปสนใจจำนวนสามหลัก เอ บี ซี นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไม่ชี้ยมองของแต่ละตัวนี้ไปบวกหนึ่งนะอันนี้ก็ได้เป็นสองนี่นี่นะได้เป็นสองอันนี้บวกหนึ่งก็ได้สองนี่บวกหนึ่งก็ได้สองอันนี้ยังไม่สนใจจำนวนสามหลัก เอ บี ซี นะครับเนี่ย สองคูณสองคูณสองมันก็ได้แปดแล้วแต่โจทย์ต้องการ ให้จำนวนเนี้ยให้จำนวนเนี้ยนะครับ จำนวนเนี้ยนะครับมีตัวประกอบที่เป็นบวกสิบหกจำนวนแต่ถ้าเราคำนวณแค่นี้ ก็มีอยู่แปดจำนวนนะนะเพราะฉะนั้น ไอ้เจ้า เอ บี ซี จำนวนสามหลัก เอ บี ซี นะครับ แน่นอนครับมันจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะฮะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่าเพราะว่าถ้ามันเป็นจำนวนเฉพาะเนี่ย มันก็คือ เอ บี ซี แล้วก็ยกกำลังหนึ่ง แล้วก็นำไอ้เชื้อมังมาบวกหนึ่งก็ได้สอง สองคูณสองกันสี่ตัวก็ได้สิบหกก็จะตรงตามโจทย์แต่ถ้า เอ บี ซี เกิดไม่ใช่จำนวนเฉพาะเกิดแยกตัวประกอบได้อีกอ่าเป็น จำนวนเฉพาะ P กำลังสองไม่ต้อง P กำลังสองครับสมมติเป็น P กับ Q เป็นจำนวนเฉพาะ P กับจำนวนเฉพาะ Q คูณกันโอ้โห เราก็จะได้ P กำลังหนึ่ง Q กำลังหนึ่งไอ้นี่ก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งก็ได้สองนี่บวกเข้าไปอีกหนึ่งก็ได้สองยาวไปทีนี้ปาไป เนี่ยแทนที่จะมีตัวประกอบที่เป็นบวกสิบหกจำนวนตามที่โจทย์ต้องการก็ปาไปสามสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นครับ เราก็ มั่นใจได้เลยครับว่า เอ บี ซี ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะแน่นอนนะครับแล้วก็มันก็ยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับบวกหนึ่งก็ได้สอง โอเค เอ บี ซี เป็นจำนวนสามหลัก ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีค่าต่ำสุดด้วยนะต้องมีค่าต่ำสุดเราก็ต้องนึกถึงจำนวนสามหลักที่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็มีค่าต่ำที่สุดเออ นี่ครับนึกถึงจำนวนไหน ก็แน่นอนครับ เอ บี ซี ต้องเป็น หนึ่งร้อยเอ็ด อย่างแน่นอนนะครับโอเคเพราะฉะนั้น ค่าต่ำสุดของจำนวนหกหลักดังกล่าว ก็ตอบได้เลยครับว่ามันก็คือ หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเองครับ โอเค คราวนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นข้อสอบระดับประถมศึกษานะครับ แต่ดูนะครับว่า สูตรที่ใช้เทคนิคที่ใช้นี่ใช้ ขึ้นไปถึงระดับมัธยม เผลอๆนี่ก็ใช้ขึ้นไปถึงระดับปริญญาตรีด้วยนะในบางเรื่องที่มีการพิสูจน์กันในระดับปริญญาตรีด้วยซ้ำไปโอเคแล้วก็ไม่อยากให้ เด็กนักเรียนเนี่ยเขาสุ่มค่าจนเจอคำตอบ ซึ่งโอเคโจทย์บางข้อก็อาจจะใช้ได้นะครับ แต่ว่า สำหรับโจทย์อีกหลายข้อก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ หรือกว่าจะสุ่มเจอก็เสียเวลามากจนทำข้อสอบไม่ทันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ